ดูแปลงร่างครับ
見たやつしかわからねえだろ。てっぺんからの景色ってのはよ。
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องชาว blacxworld gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Bleach Mobile 3D อีกแล้ว โอ้โห วันนี้ตัวใหม่เข้ามา ไม่ใช่ตัวใหม่หรอก skin เขาเรียกร่างใหม่ คือตัวนี้ นี่ อิจิโกะฮอลโลขาว อิจิโกะขาวโคโค่ฮะอย่างเท่ดู แค่ตรงนี้ก็เท่แล้ว วิธีการแรกนะครับ 1 ชิ้นนะ ใช้ 20 อัญมณีกับ 5 อเนกประสงค์นะฮะ ผมแลกได้ปะวะ เฮ้ย ผมแลกได้แล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดู skin เดี๋ยวเรามาดู skill มันก่อนดีกว่า นี่ครับผม Attack 174ด้วยนะตัวนี้ ดูรายละเอียดก่อนฮะ HP Attack เฮ้ย น่าโดนอยู่ครับ โจมตี 211 damage นะ ที่ 1 ลำแสงจำนวนมากพุ่งลงท้องฟ้า เพิ่ม attack ให้ตัวเองและได้รับโล่ skill ที่ 2มีโอกาสสูงทำให้ศัตรูสับสน ฟื้นฟู HP ตาม damage เพิ่ม critical แล้วก็ critical rate นะครับ ลองกันเลยดีกว่าเสียบัสซะเน่ เฮ้ย ดูท่าวิ่งซะก่อน นอ โจมตีธรรมดาครับ เฮ้ยโจมตีไกล ลำแสงเหรอ ไกลแต่ไม่ไวเท่าไหร่ครับ โจมตีธรรมดาไม่ติดอะไรนะ โอเคแดดครับ ประมาณนี้ คิวที่ 1มวยไกลก่อน เยโด เพิ่มแท็กก็สร้างโล่ ให้กับตัวเองนะนี่โล่ ที น่า ไกลอยู่นะคิวที่ 2เฮ้ยคิวที่ 2รอบตัวเองเหรอแป๊บนึงนะ ผมขออยู่ใกล้ๆทีนึง อ๋อ เพิ่ม damage critical ให้ตัวเองนะ ดูใหม่นะ เฮ้ยฟื้นฟู HP ด้วย คิวอันติ
メイドの土産に見せてやるよ。
เฮ้ยทำอะไรได้อะ เพิ่มความเสียหายโจมตีพร้อมพลังชีวิตสูงสุดของศัตรู 2% คุ้มการเพิ่มความเร็ว 40 เฮ้ยเอาใหม่นะ ปึ๊บ
メイドの土産に見せ
เย็ดมีออร่าด้วย เป็นตัววิ่งโซนนะผมว่าวิ่งโซนแบบ กิวหนึ่ง แล้วก็ ulti แล้วก็วิ่งโซนตีตี กิวสอง กิวสองทำให้สับสนด้วยนี่ว่า ดูแปลงร่างครับ
見たやつしかわからねえだろ。てっぺんからの景色ってのはよ。
แปลงร่างแล้วโจมตีธรรมดา เหมือนเดิมครับ มีสีดำๆเพิ่มขึ้น อยู่ที่หนึ่ง เฮ้ย สตันด้วยครับพอแปลงร่าง
メイドの土産に見せてやるよ。
เปลี่ยนแค่ skill หนึ่งนะ โอเค ทุกคนว่าไงเฮ้ย พัฒนาการด้วยนี่ว่า skill หนึ่งเฮ้ย skill ulti หรือว่าเป็นแค่ช่วยลบครับที่ติด เมื่อกี้สองทีไม่ติดนะ อ๋อจริงด้วยครับ ถ้าใช้ช่วยลบจะติดพัฒนาการนะหรือว่าเคลื่อนที่ไม่ได้ ไงเท่ไหม ผมว่าโอเคอยู่อะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวลิงก์กันดีกว่าว่ามันลิงก์ได้เยอะแค่ไหน จะคุ้มไหม กับการ แลกตัวนี้มา เลย จับคู่ครับ โคโค่โคโค่ทั้งคู่อิจิโกะ อิจิโกะ attack คุรุสกิเวคุยะ เดี๋ยวนะ มีตัวนี้ก็โอเคอยู่โอเกาะมันไม่เป็น attack อะ เฮ้ยได้อยู่ครับอิจิโกะ สมบูรณ์ ได้อยู่ถ้าลิงก์กับตัวนี้ได้ attack ได้ก็โอเคครับ เรื่องราวเป็นตัวอะไร ดาบฟันวิญญาณไม่ระบุ ผมว่าแม่งเท่อยู่อะ ดูวิธีการได้รับอีกทีนะเอาแลกเปลี่ยนนะ1ตัว ใช้20อัญมณีกับอเนกประสงค์อีก5นะครับ แลกดีกว่า เอา50ก่อน ไป มาแล้วอิจิโกะน้อย หลอมรวมครับ
見たやつしかわからねえだろ。てっぺんからの景色ってのはよ。
เยียดอ เดี๋ยวเราจะมาปั้นตัวนี้กันโอ้โหแม่งเท่ด้วย นี่ผมก็เพิ่ง สมัครมานะ เป็นตัวสาย แท็กบวก5บวก15ได้เยอะอยู่นะผมว่า โอเคครับนี่ก็คือ ตัว skin ใหม่ล่าสุดของ Bleach Mobile 3D ตอนนี้นะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้